รับสมัครตัวแทนจำหน่ายนะครับกิฟฟารีนออนไลน์แบบตลอดชีพนะครับเพื่อนๆแนะนำนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหานะครับการขายสินค้าออนไลน์นะครับหรือกำลังหา ธุรกิจรายได้เสริมนะครับเป็นช่องทางที่2นะครับผมแนะนำเลยจริงๆจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับ10 กว่าปีนะครับที่ผมอยู่บนเส้นทางของธุรกิจเครือข่ายกิฟฟารีนนะครับธุรกิจนี้ทำได้จริงนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆนะครับเดี๋ยววันนี้ผมมาให้แบบเต็มๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาเริ่มมาที่สิทธิประโยชน์นะครับของสมาชิกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่เพื่อนๆนะครับได้ตกลงนะครับสมัครเป็นสมาชิกของกิฟฟารีนเรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งแรกเลยนะที่เพื่อนๆจะได้ก็คือส่วนลดนะครับส่วนลดในการซื้อสินค้านะครับตรงนี้จะอยู่ที่ชิ้นละ 25% นะครับชิ้นเดียวก็ลดให้นะครับแล้วก็รหัสของเพื่อนๆเนี่ยรหัสเดียวสมัครกับผมสมัครที่ไหนก็แล้วแต่นะครับซื้อสินค้าได้ทุกสำนักงานธุรกิจทั่วประเทศนะครับรวมถึงช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับได้ส่วนลดเท่ากันหมดเลยนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของการคุ้มครองลิขสิทธิ์เครือข่ายตลอดชีพให้นะครับนั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะไม่ถูกตัดออกจากระบบเลยนะครับถึงแม้ว่าเพื่อนๆสมัครแล้วเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อสินค้าแบบต่อเนื่องทุกเดือนนะครับหรือว่าเพื่อนๆอาจจะซื้อสินค้าแบบเดือนเว้นเดือนนะครับที่สำคัญเนี่ยคือเพื่อนๆไม่ต้องต่ออายุรายปีนะครับสมัครวันนี้แล้วรหัสสมาชิกยังอยู่ไปจนถึง10 ปี 20 ปีข้างหน้าเลยนะครับสิทธิประโยชน์ต่อมานะครับเพื่อนๆจะเป็นในเรื่องของโอกาสครับโอกาสในการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับโอกาสในการเป็นเจ้าของสินค้านะครับโอกาสในการสร้างรายได้นะครับมาจากไหนบ้างนะครับหนึ่งเลยก็คือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับตรงนี้เพื่อนๆจะได้รับเขาเรียกว่าเป็นกำไรเนาะนะครับกำไรก็อยู่ที่ชิ้นละ 25% นะครับส่วนที่2นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับเปิดโอกาสให้กับคนอื่นนะครับชวนเพื่อนๆเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับชวนเพื่อนๆเข้ามาเป็นตัวแทนนะครับคนเหล่านั้นนะครับได้รับสิทธิประโยชน์เหมือนกับเพื่อนๆเลยนะครับมีส่วนลดให้นะครับซื้อสินค้าได้ทุกสำนักงานธุรกิจเหมือนกันนะครับและที่สำคัญก็คือว่ายอดธุรกิจนะครับของทุกคนที่เพื่อนๆแนะนำเข้ามาเนี่ย จะส่งต่อนะครับรายได้ขึ้นมาให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับตรงนี้เราใช้แผนธุรกิจแบบ stair step นะครับหรือว่าแบบขั้นบันไดเนาะนะครับเรื่องของแผนธุรกิจเดี๋ยวจะลงลึกให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สิทธิประโยชน์ต่อมานะครับในแต่ละเดือนนะครับเพื่อนๆซื้อสินค้านะครับครบ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 ก็แล้วแต่นะครับอันนี้รวมถึงคนที่บ้านฝากซื้อคนที่ทำงานนะครับหรือว่าขายของได้นะครับเพื่อนๆจะมีรายได้นะครับจากตำแหน่งของเพื่อนๆเนี่ยอยู่ที่ 10% 15% และสูงสุดที่ 25% นะครับตรงนี้เดี๋ยวลงลึกให้ในแผนรายได้เหมือนกันนะครับ3ก็คือว่า จะเป็นในเรื่องของเครื่องมือนะครับเครื่องมือการตลาดแบบออนไลน์นะครับตอนนี้ support ให้ทั้งของบริษัทนะครับทั้งของทีมงานด้วยนะครับของทีมงานเนี่ยตอนนี้มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งเว็บไซต์นะครับทั้งในเรื่องของสั่งซื้อสินค้าแบบ Drop Off นะครับ Lazada Shopee นะครับ TikTok Shop ด้วยก็มีนะครับของบริษัทนะครับ support ให้ในเรื่องของช่องทางการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์แล้วก็ช่องทางการรับสมัครตัวแทนออนไลน์นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามีจัดบรรยายให้ด้วยนะครับสอนกันตั้งแต่แผนรายได้นะครับแผนการตลาดเรื่องของการใช้เครื่องมือต่างๆของทีมงานนะครับเรื่องของการสปอนเซอร์ผ่านทางโทรศัพท์แล้วก็การพาคนเข้าสู่ทีมนะครับตรงนี้ทีมงาน support ให้ทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆสิทธิประโยชน์เหล่านี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเหมือนกันแบบทุกๆคนเลยนะครับอยู่ที่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสนใจอยากจะทำเป็นธุรกิจหรือเปล่านะครับถ้าอยากเป็นแค่ผู้บริโภคนะครับยินดีเลยนะครับผมก็จะให้ข้อมูลแค่นี้นะครับเรื่องสิทธิประโยชน์แล้วก็เป็นโปรโมชั่นนะครับของแถมโปรโมชั่นแลกซื้อนะครับรายเดือนแล้วก็จะดูแลในเรื่องของเงินปันผลแล้วก็การประกันคุ้มครองอุบัติเหตุให้ด้วยนะครับส่วนคนที่อยากทำเป็นธุรกิจนะครับธุรกิจเล็กๆหรือว่าธุรกิจใหญ่ๆก็แล้วแต่นะครับตรงนี้จะเพิ่มเติมให้นะครับในเรื่องของการทำการตลาดแบบออนไลน์นะครับสอนฟรีทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับสำหรับคนที่บอกว่าเคยสมัครเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับตรงนี้ผมแนะนำเลยว่าดีมากๆนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะครับเรื่องของสินค้าหรือว่าพื้นฐานในเรื่องของแผนรายได้มาบ้างแล้วนะครับสนใจอยากจะกลับมาทำธุรกิจต่อจากเดิมนะครับติดต่อกับผู้แนะนำของท่านได้เลยนะครับในกรณีที่ติดต่อไม่ได้ยังไงนะครับทักทายเข้ามาส่วนตัวได้นะครับผมแนะนำวิธีการให้นะครับส่วนคนที่กำลังอยากจะเป็น สมาชิกไว้ซื้อสินค้าใช้นะครับเพียงอย่างเดียวเนี่ยก็ยินดีมากๆนะครับเพื่อนๆอาจจะลงทะเบียนเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะครับผมทำเป็นแบบฟอร์มไว้ให้เนาะนะครับก็ยังไงทักทายเข้ามาคุยกันได้นะครับเพื่อนๆและพิเศษนะครับสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับอยากได้ผู้แนะนำนะครับที่เป็นผู้หญิงผู้หญิงด้วยกันนะครับเผื่อว่าจะได้ปรึกษาเรื่องเกี่ยวกับความสวยความงามด้วยกันนะครับผมมีพี่ๆน้องๆนะครับสมาชิกที่เป็นสาวๆนะครับเป็นสาวๆสวยๆนะครับแล้วก็มีความเก่งมีความสามารถอยู่หลายท่านนะครับก็แนะนำนะครับน้องกุ้งนะครับอยู่ที่อยุธยานะครับแล้วก็จะมีพี่อิ๋มด้วยนะครับอยู่ที่อยุธยาเหมือนกันนะครับที่ดอนเมืองนะครับก็จะมีน้องปุ๋ยนะครับน้องปุ๋ยคนนี้ก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการแต่งหน้านะครับ สอนขายของใน Shopee ด้วยนะครับก็จะมีพี่เจี๊ยบอยู่ที่เดียวกันนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นพี่นินะครับพี่นิคนนี้ก็อยู่ที่มหาชัยนะครับพี่นิก็มีความสามารถนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับพี่นิเนี่ยบอกตามตรงคือพี่นิเป็นคนอึดมากนะครับ เก็บแต้มสะสมมาได้นะครับจนวันหนึ่งเนี่ยคว้าเงินรางวัลนะครับ 60,000 บาทไปเลยนะครับถัดมาก็จะเป็นน้องปิ๊งนะครับคนนี้ขยันมากๆเลยนะครับทำคอนเทนต์แนะนำสินค้าแบบต่อเนื่องเลยนะครับทั้งของกินของใช้สกินแคร์นะครับอาหารเสริมสุขภาพต่างๆนะครับติดต่อได้เลยนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับก็จะเป็นคุณนกนะครับหรือว่าแม่นกนะครับท่านนี้ก็จริงๆเป็นบุคลากรนะครับทางการแพทย์เนาะนะครับมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของสุขภาพเป็นอย่างดีนะครับใครมีปัญหาสุขภาพเนี่ยก็ติดต่อแม่นกได้นะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับชื่อพี่มนนะครับพี่มนเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับอยู่แถวพัทยานะครับก็ท่านนี้ก็เป็นโกสตาร์นะครับในสายงานผมอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยู่กันมายาวนานมากเหมือนกันนะครับท่านหนึ่งเลยนะครับ อีกท่านหนึ่งนะครับชื่อน้องวิจิตรานะครับน้องวิจิตราเนี่ย ขายสินค้านะครับใน Marketplace นะครับใน Lazada นะครับออเดอร์ไหลมาทุกวันเลยนะครับคนนี้เก่งมากๆเลยนะครับใครที่ขายของอยู่ตาม Marketplace ต่างๆเนี่ยก็ขอคำปรึกษาได้นะครับปิดท้ายให้นะครับด้วยท่านนี้เลยนะครับใครที่เป็นสาย IT นะครับติดต่อกับท่านนี้นะครับชื่อแม่จินนะครับหรือว่าคุณจินนะครับแม่จินเนี่ยขายสินค้านะครับประเภท IT นะครับก็มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กต่างๆนะครับแล้วก็ตอนเช้านะครับแม่จินออกมาให้ความรู้นะครับการสร้างตัวตนในโลกของ TikTok ด้วยนะครับก็ติดต่อแม่จินได้นะครับผมก็เพื่อนๆนะครับสนใจนะครับอยากจะติดต่อกับท่านไหนเนี่ยผมจะแท็กชื่อเอาไว้นะครับในคลิปนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมีคำถามนะครับว่าเอ๊ะคุณเพชรนะครับคัดหน้าตาหรือเปล่านะครับทำไมทีมงานถึงสาวๆสวยๆดูดีมีออร่ากันทั้งนั้นเลยนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่เข้ามานะครับทำตรงนี้คือ มีความสนใจนะครับมีความตั้งใจเข้ามาแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับของทางกิฟฟรีนอย่างต่อเนื่องเลยทุกคนเนี่ยคือผลิตผลของผลิตภัณฑ์จริงๆนะครับหลายๆท่านเนี่ยผมเจอเมื่อ5ปี6ปี7ปีที่แล้วนะครับ เวลาผ่านไปนะครับหน้าตาก็ไม่ได้เปลี่ยนไปตามอายุด้วยนะครับยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็บางคนนะครับดูเด็กขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับอันนี้ผม ยืนยันให้เลยนะครับเพื่อนๆฝากถึงนะครับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ในโลก TikTok นะครับทุกๆคนนะครับหลายท่านทำแบรนด์อื่นอยู่นะครับหลายท่านอาจจะเป็นแบรนด์ของกิฟฟรีนี่แหละแต่ว่าอยู่ต่างสายงานกันผมยินดีมากๆนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับทุกๆอาชีพเลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ